โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่องทีนะครับในครับนี่โอเคได้กบม่วงมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมก็บอกเลยว่า บอสมืดอนาคต9ดาว max ตัวต่อไปแน่นอนนะครับเดี๋ยวขอเก็บวัตถุดิบไว้ตรงโน้นดูกันนะ อ่ะจัดไปครับผมบวก12นะครับผมเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมมีกบ11ตัวนะแต่ผมก็ยัดให้บอสมืดเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัว meta เนาะโนหนึ่งตลอดกาลนะครับผมบอสคนนอกกฎหมายเรียบร้อยเดี๋ยวผมขอเอาอะไรยัดก่อน โอเค200โอเค ก็ขาดกบอีกแค่8ตัวเท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นร่าง max แล้วนะครับผมนี่บวก12ผมใส่เกียร์นี้นะผมเอาเกียร์จันทามาให้มันด้วยนะครับผมเกียร์จันทาสร้อยอบจันทานะ เยี่ยมจากเมกุมินนะครับผมในจังหวะนี้นะครับผมเพราะว่าบอสเนี่ย9ดาวแน่นอน รอ max ก่อนนะครับผมโอเคผมบอกเลยมันจะช่วยเพิ่มระยะแบบเพิ่มระดับทีมผมแบบโคตร OP โอ้ย บอสเหรอโอ้โห บอสก็ดาว max นี่ต้องเลื่อนผ่านเลยนะ บอสอีกโอ้โหอัพธาตุด้วยโอ้โห เมียตึงๆอ่ะพี่โอเค ตึงจัดโอเคครับผม เกียร์เขาโดนเยอะจัดเพื่อน โอ้โหไอ้พูดเหรอ พูดไม่ไหววะบอสอีกแล้วโอ้โหอัพมืดอีกแล้วนะครับผมรองเท้าโอ้โห อันนี้โอ้โหบอสอีกแล้วอัพมืดอีกเลยเฮ้ย มีอัพเอาโหมันโหดจัดเพื่อนอันนี้อัพอีกไหม ไม่โอ้อัพอีกนี่ว่าโอ้โห <laughs> เล่นยากอ่ะ ไม่มีบอสก็เล่นยากอยู่นะผมว่านะเพราะว่าตอนที่ผมไปเล่นอ่ะผมเอาบอสไปเล่นอ่ะโอ้โหมันยิงกันหน่ำอ่ะแต่คือแบบมันก็ยิงอ่ะคือเวลมันก็แค่บวก11อ่ะตอนนี้ผมเล่นอ่ะนะแต่คือมัน ผมว่ามันก็ยิงหายเป็นบางตัวนะแต่ถ้าจะเอาสุดจริงๆอ่ะคือต้องยิงให้มันหายทั้งหมดทั้งกองเลยมันต้อง max เท่านั้นเพื่อน โอเคครับผม เจอเลยแล้วกันทีมนี้นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะกดคูณ2ออกนะผมเดี๋ยวรอทุกคนรอดู skill บอสมือนะว่าจะยิงพวกฝั่งนู้นหายหรือเปล่านะ ผมปล่อยเลยนะครับผม โอเค damage แสงไกลทอง damage มืด ก็เป็นทางด้านบอสมืดนะครับผมได้ตัว meta มาก็ถือว่าทีมผมยกระดับขึ้นโคตรเยอะเยอะจัดๆเดี๋ยวรอปั้นก่อนเดี๋ยวรู้เลยนะครับผม โอเค ผมให้กินโทคิเป็นตัวยืนนะแล้วให้บอสมืดยิงผมบอกเลยฝั่งนู้นไม่มีหนาวขี้บ้างแหละโอ้โห โอเคอุ้ย บอส โอเคผมขอกดโล่ก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนและเอเลนกระโดดมาแบบนี้ เอเลนมันเจอคือมาเจอธาตุไฟอย่างกินโทคิและเมกูเมนมันจะรอดได้ยังไงวะเพื่อน โอเคโอ้โห stun โอเค แล้วบอสขึ้นถังไหมขึ้นถังยิง เงียบกิ๊บโอเคยัง <laughs> เฮ้ยทำไมบอสยิงเงียบจังวะ โอเคคือมันยังไม่สุดนะครับผมทุกคนก็ยังไม่สุด และเหมือนเขาจะได้เปรียบและในจังหวะนี้เอเรนเขาประชิดหน้าป้อมแล้วอีซานะโอเคเริ่มโอ้โหเอ้ยเห็นปะบอสมืดยิงหายอยู่นะ เนี่ยยิงหายอยู่ไอเคียวกะหายอยู่นะครับผมหายอยู่หายอยู่แล้วคือกินโทคิมัน stun เนี่ยแล้วบอสมืดยิงอะผมบอกเลยโคตร OP แล้วคือกินโทคิมันแม่นอยู่ไงแล้วไงทุกคนมันแม่นอยู่แล้วกินโทคิอ่ะแล้วคือในระหว่างที่ stun อยู่แล้วบอสมืดยิงอ่ะผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยว่ามันจะเป็นยังไงวะเฮ้ยไหนเห็นปะ stun อยู่ไงแล้วถ้าบอสมืดมัน max แล้วยิงอ่ะ นะไม่ต้อง max อ่ะโอ้โหดูมันยิงนี่ โอเค อุ้ย เอาได้เลยแหละทุกคนโคตรโหด โอ้โหการที่มันมีบอสมืดเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอวะโอ้โหเข้าใจแล้ววะเข้าใจแล้วโอ้โห เคียวกะล่วงเลย9ดาวเคียวกะ9ดาวล่วงเลย เจอบอสมืดบวก11อ่ะไอ้บวก12นะครับผมโอ้โห บรอสแล้วมันรวมกับ damage เมกูมินอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยผมบอกเลย ไม่มีที่ยืนเพื่อนโอเค คือบอสกระโดดขึ้นถังแล้วยิงอ่ะโอ้โห สถานีต่อไปผมน่าจะหาอัพมืดนะครับผมอาจจะเป็นเดือนธันวาคมนะครับผม อาจจะเป็นเดือนธันวาคมเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเกียร์คริสต์มาสกันด้วยนะครับผม เดือนคริสต์มาสเนี่ยผมน่าจะได้สัก 3,000 ruby นะน่าจะต้องเปิดได้แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นมี700กว่าเนาะน่าได้นะ 3,000 ruby อ่ะโอเค โอ้ย โอเคขอให้จีมาแจกเพชรเยอะๆหน่อยละกันนะครับผม ขอหน่อยเหอะเพื่อน เดี๋ยวใน เขากดผมจะได้อีก100นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นเพิ่มนะเพราะว่าขยันนะจังหวะนี้ต้องขยันหน่อยนะครับผม โอเคอยากให้ทีมพัฒนาขึ้นก็ต้องขยันนะทุกคนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวคัดทีมหน่อยละกันนะครับโอ้โหกินโทคิโดแน่นอน สุดยอดโอ้โหบอสอีกบอสมืด บอสมืด9ดาว max ด้วยโอ้โหอันนี้ไม่มีบอสมืดแต่มีบาวล็อกโอ้โหทีมนี้น่าโดนว่ะ ด้วยแต่เกียร์เขาค่อนข้างที่จะ ผมโอ้โหไมกี้รูเดียสเหรอจัดดีรออะไรอ่ะเพื่อนมา เขามีบราวล็อกนะผมแต่ว่าผมมีบรอสมืดเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับผม แต่ทีมเขาค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะเพราะว่าเขามีไมกี้นี่ไงแม่งกูว่าละคือไมกี้เนี่ยมันจะ กระโดดมานะแล้วก็คือมันเป็นธาตุน้ำเนาะ แต่มาซิลต้องพึ่งมาซิลนะมาซิลอ่ะโอเคกินโทคิ stun เห็นปะ stun เกือบทั้งแถบอ่ะกินโทคิอ่ะ ถ้าบอสมืดแม่งเก่งๆแบบ max หน่อยนะมึงอย่างงี้เลยรอก่อนนะทีมผมมันพัฒนาขึ้นแน่นอน อนาคตทีมผมมันพัฒนาขึ้นแน่นอนไง โหเปิดได้5ตั๋วเฉยบอสมืดไม่5ตั๋ว คือ5ตั๋วสุดท้ายต้องพูดงี้ดีกว่า ห้าตั๋วสุดท้ายเนี่ยผมได้บอสมืดโอ้โหผมดีใจมากเลยตอนนั้น โอเคจังหวะนี้ยังไงไมกี้เขากระโดดโอ้โหกระโดดอีกแล้ว แล้วยังไงไอเบลล่าของเขามาประชิดหน้าป้อมผมเบลล่าตีป้อมแล้วโอ้โหเจมืดสาบกินโทคิ stun บอสมืด damage เมกุมิน damage โอ้โห ขาดแค่ damage น้ำแล้วครับผมตอนนี้ damage ธาตุน้ำแล้วก็รี skill แต่รี skill เนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่คือ damage น้ำเนี่ยคือต้องมีนะถ้าได้ damage น้ำผมจะเอามาแทนเมกุมินนะแล้วเมกุมินเอาไปไว้ทีม B นะครับผม คือ5ตัวมันจะได้ครบ5 damage นะตอนนี้มี damage ไปมา damage ไม้ damage ไฟ damage มืด damage แสงนะ ขาดแค่น้ำเท่านั้นนะครับผมขอให้เป็นคนละโบน่าเป็นน้ำแล้วกันนะขอให้โหดด้วยนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม คือ damage ผมเนี่ยขาดแค่น้ำ เพราะอัพน้ำมันมีแล้วตอนเนี้ยมีไอ้ผ้าพันคอนะผมใส่ไอเซโนอยู่นะไอเซโนเนี่ยผมก็อยากจะปั้นนะแต่ว่า คือมันใส่ skill ช้านะผมเลยไม่ปั้นนะ โอเค ก็บอสมืดได้มาแล้วเฟี้ยวมากโอเคครับผมเดี๋ยวใส่ศักยภาพกันหน่อยนะครับผมนี่ใส่ครบเลยนะ1,077มีเท่านี้นะครับผมใส่สีเหลืองหน่อยละกันนะอัตราความแม่นยำของทักษะนะผมจะได้ยิงแม่นๆบอส โอเค อ่ะก็ ผมบอกเลย ID ผมแม่งยกระดับจัดเดี๋ยวผมขอจัดทีมละกันแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยว นึง เดี๋ยวไปดูก่อนไอ เขาวงกต ผมได้กี่บีแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปเล่นต่อนะผมได้100 ruby เดี๋ยวเล่นต่อนะครับผม เพราะว่าได้บอสมืดมาละโอเคเดี๋ยวเจอกันในเขาวงกตแต่ว่าตอนเนี้ย โหแม่งสวยจัดเดี๋ยวขอจัดทีมให้หน่อยละกันนะผมตอนนี้แป๊บหนึ่งนะไม่กูมินไปนี่ ลงก่อนดาวินชีต้องเล่นอยู่แล้วโอเค บินไป เจม จ้าเจมไปไอดอล แล้วตัวหนึ่งอะไรวะไอตัวนึง9ดาวนะผมอาเซนคูวะ เซนคู นี่เซนคูนี้แล้วทีมคือผมเอาเซนคูมาไว้ทีม B นะเพราะเป็น damage ไฟเหมือนกันนะครับผมส่วนทีม A ก็ไก่ทองแล้วก็มาซิลนะครับผมนี่ damage ครบขาดแค่น้ำเท่านั้นนะครับผมบอกเลยหล่อจัดโอเคครับผมแต่ถ้าไก่ทองมาเป็นบาวล็อกนี่แม่งจะสวยขนาดไหนวะเนี่ยโอเค นี่ทีมผมประมาณนี้นะที่ผมเอาไปเล่น PVP นะ ก็นะมันขาดแค่น้ำจริงๆนะคนดูนะขาดแค่ damage น้ำเท่านั้นนะครับผมจะเอามาใส่ผมบอกเลยบอสมืดเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอร่าง max แน่นอนนะครับผมโอเคก็ ไฟเย้าทีมนะไฟเย้าโอเคก็โอ้โหเกียร์แม่งก่ำจัดเดี๋ยวรอสุ่มเกียร์อัพมืดนะครับผม เดือนหน้าน่าจะเป็นอัพแสงนะที่ผมจำไม่ผิดนะผมไม่เอา ดองนะครับผมดองยาวๆยาวๆโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกคน